สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ต้อมจะส้าบะแต๋งใส่จิ้นย่างนะเจ้า เป๋นอาหารเหนือแหมเมนูนึ่งเนาะ แต่วันนี้แม่ต้อมมีเวลาบ่นักนะเจ้า จ๋ำเป๋นต้องใจ๊เครื่องอำนวยความสะดวกนะเจ้า ก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ แม่ต้อมจะบ่ย่างจิ๊นในเตาถ่านนะเจ้า อันนี้เป๋นหมูสันคอ เฮาจะปรุงหมูหื้อมีรสชาติหน่อยนึ่งนะเจ้า จิ๊นหมูนี่แม่ต้อมเอาออกช่องฟรีซมา แล้วก็เอามาละลายน้ำแข็งในไมโครเวฟนะเจ้า เกือบจะสุกแล้วเนี่ย ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนึ่งนะเจ้า แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึง ใผจะหมักก็ได้ บ่หมักก็ได้ แต่วันนี้แม่ต้อมบ่มีเวลาแล้วนะเจ้า ก็เดี๋ยวแม่ต้อมจะเอาใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน ระหว่างตี้เฮาเอาจิ๊นใส่หม้อทอดเนี่ย เฮาก็จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะเจ้า เตรียมอย่างอื่นได้เลย เดี๋ยวใส่หม้อทอดเลยนะเจ้า แม่ต้อมจะเอาจิ๊นใส่ในถาดนี่นะเจ้า เวลาเฮาล้าง เฮาจะได้บ่ต้องล้างหม้อทอดเนาะ ใส่ลงไปเลย เฮาจะต้องใจ๊ไฟ 180 ตั้งไว้ก่อน 15 นาที แม่ต้อมบึ่งรถไปกาดมานะเจ้า ไปซื้อจะไคร้กับบ่าแต๋งมาเพิ่ม ก็เดี๋ยวเฮาไปล้างก่อนเนาะ หมูเฮาครบ 15 นาทีแล้วนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮามาเปิดดูนะเจ้า แม่ต้อมกลับด้านแล้วก็จะอบต่อแหมสักกำนึ่ง เอาแหมสัก 5 นาทีนะเจ้า เดี๋ยวแม่ต้อมจะใจ๊เครื่อง Marvel X จ้วยสไลด์นะเจ้า บ่าแต๋งนี่แม่ต้อมตัดเอาเก๊ามันออก เพราะว่ามันจั้งขมนะเจ้า ผ่าเกิ่ง ผ่าเกิ่งไว้เลยนะเจ้า อันตี้เฮาจะต้องซอยก็มีบ่าแต๋ง มีจะไคร้ แล้วก็หอมแดงนะเจ้า หลังจากนั้นก็จะเป๋นบะแตงนะเจ้า บะแตงผ่าแล้วนะเจ้า นี่นะ แม่ต้อมจะเอาใส่ไปอย่างนี้เลย ต่อไปเฮาก็จะซอยพริกนะเจ้า นี่ผักป้อมนะเจ้า อันนี้เป๋นใบสะระแหน่นะเจ้า หอมด่วน ซอยบางๆ อย่างนี้เลย เรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำป๋านะเจ้า แม่ต้อมจะใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนึง เพิ่มความแซ่บ เพิ่มความนัวนะเจ้า ชิมรสชาติ ปรุงรสชาติหื้อเปรี้ยวนำเนาะ แล้วก็เค็มตามนะเจ้า เปรี้ยวนำเค็มตาม พอจับแล้วก็ใส่พริกลงไปเลย แล้วก็ขั่วตี้เฮาปั่นไว้นะเจ้า ใส่ลงไป แล้วก็จิ๊นของเฮา ลืมแหมอย่างนึ่งนะเจ้า หอมขาว ใจ๊หอมขาวเม็ดใหญ่ กลีบใหญ่ หลังจากนั้นก็สูนเลยนะเจ้า สูนกั๋นเลย ใผใค่ได้แซ่บมอกใดก็ปรุงรสเอานะเจ้า ปริมาณพริกก็แล้วแต่เลย แต่อันนี้แม่ต้อมใส่พริกบ่นักเต้าใด เพราะว่าน้องแฝดกิ๋นเผ็ดนักบ่ค่อยได้นะเจ้า แซ่บ อร่อย ถูกใจ แล้วก็นี่เลย ผักป้อมกับหอมด่วนนะเจ้า ใส่นักใส่หน้อยแล้วแต่เลย นี่ต้อมใส่หมดเลย นี่ อุ้ย น่ากิ๋น จะกิ๋นเป๋นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ได้นะเจ้า เมนูนี้ เยียะบ่ยาก โอเค จัดใส่ถ้วยใส่จานเลย เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ส้าบะแต๋งใส่จิ๊น ก็ว่าส้าจิ๊นใส่บะแต๋ง ก็แล้วแต่จะฮ้องนะเจ้า